ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ
You are on the red team.
สวัสดีครับผมปอคนป่าวันนี้เราอยู่กันในคลิปของสกัดนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยสกัดพอใส่ดาบ Z ที่เพิ่งดู buff มาเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเถื่อนเลยนะครับ <laughs> ก็เรามาดูในเกมนี้กันนะ ซึ่งเอาจริงสกัดผมทำไว้หลายคลิปมากนะครับ แต่ว่าคือมันเก่งเกินไปจนแบบว่ามันชนะง่ายนะครับ ในเกมนี้เราเลยหยิบในเกมที่มันตึงๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ซึ่งในเกมนี้ก็เราก็จะเจอกับมูราดนะครับ ซึ่งมูราดนี้น่าจะ smurf มานะครับ เพราะว่า step เขาค่อนข้างดีนะแล้วก็ในเกมนี้เนี่ยเหมือนผมเจอ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ซึ่งเทนเนี่ยน่าจะเป็น เอฟ ซี เรานะครับ เพราะว่าเล่นสายกรอบไฟเหมือนกันเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเกมนี้กันนะครับ ว่าเราจะเล่นกันยังไง เริ่มเลยครับ เดี๋ยวมูหลาดนี่ก็เคลียร์ creep สูงเลยนะครับ โอ้โห มี warp กลับด้วยครับ <laughs> ไม่หนีถูกทางด้วย เล่นไล่บี้ครับตรงนี้ไล่ๆเข้าไปเลยครับ ฮะ มูหลาดน่าจะไม่กล้าตามมานะครับ แล้วก็มีส่งอีโมมาให้เราด้วยนะครับ ก็เราอาศัยจังหวะที่เขากลัวอยู่นะครับ ก็มาขโมยมังกรไปนะครับ นี่คือแบบต่อยมังกรไม่โดนแตกกันนะ เอาง่ายๆคือสกัดช่วงต้นเกมเนี่ยมันเคลียร์ creep ไวมากเลยนะครับ แล้วก็สกัดเนี่ยทุบแรงไม่แรงอยู่ที่การใช้ท่าหนึ่งนะครับ ถ้าหากใช้ท่าหนึ่งสไลด์โดนเนี่ย คือมันจะเพิ่ม damage ของ skill สองแล้วก็การตีปกติของเราด้วยนะ คือเราจะใช้ท่าหนึ่งแล้วสไลด์ไปต่อยคน อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ได้ผลเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นที่ต้องสไลด์ให้โดนเป้าหมายถึงจะแรงนะครับ ขอแค่สไลด์โดนอะไรก็ตามครับ โดน creep โดนคน แล้วก็ไล่ต่อยอันนี้ได้หมดเลยครับ เดี๋ยวขอแท็กคีร่าหน่อยนะครับเอ้ยงงกับคีร่าเร็วๆโอ้โหใจสี่พร้อมกันครับ ตรงนี้ช้าแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปรับเลนกลางนะครับก็เลยแกว่าเข้าเลนกลางโดยที่ยังไม่สี่นะ ผมเข้าไปครับโอ้ยผู้หลายครับโดนไฟสะเทือนเลยนะ ทำไมเขาเล่นใกล้แบบนั้นล่ะ โอ้มีดึงเชิงนี่ครับเอาเรื่องจัด แล้วคือไปต่อทางเลนบนเลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราเลือดกันเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้นะครับ โอ้โหโดนงัดมาตรงนี้ครับลิงทุบต่อได้ผ่านนิดนึงครับ โอ้โหรอดกันไปได้ครับ อ่าในระหว่างที่วาร์ปนะครับเรามาคุยในเรื่องของพลังแฝงกันนิดนึงนะคือถ้าเราเล่นสกัด ออฟเลนเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นพลังแฝงผีเสื้อนะครับแต่ว่าถ้าหากจะใช้ เอ็กโค เนี่ยจะใช้ในเกมที่เจอกับโอเมนอย่างเดียวนะถ้าเป็นตัวอื่นไม่ต้องนะครับแล้วก็ในส่วนของโรมเนี่ยก็มักจะใช้ เอ็กโค เป็นหลักเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากสกัดใช้ผีเสื้อเนี่ยมันจะเก่งตั้งแต่ต้นเกมเลยครับมันไม่ต้องไปนั่งรอของ slow ไง แล้วก็ในเกมนี้นะครับทีมเขาซีซีหนักมากนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเติมกันนิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยให้ทางคีร่าเนี่ยฟาร์มไปก่อนนะ เพราะว่าถ้าคีร่าฟาร์มแพ้ลิงนี่บอกเลยว่างานงอกแน่นอนครับสไลด์เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ พยายามรอให้เขาจัด skill ไปก่อนนะครับอย่างน้อยที่สุดรอให้อเลเตอร์จับไปก่อนนะครับแล้วเราค่อยเข้านะ ตรงกลางครับโมไลกับลิงครับ คีร่าเอาตัวรอดไปได้นะ ไอเทมของสกัดนะครับในชิ้นแรกก็ยังคงเป็นการใช้กรอบไฟอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จากนั้นก็จะขึ้นไกอาขึ้นมานะครับก็จะได้กรอบไฟที่ช่วยในการเคลียร์ creep นะครับแล้วก็ไกอาช่วยในการเรื่อยๆแล้วก็ทำจังหวะในการเข้าไฟนะครับเพราะว่ามันจะวิ่งไวขึ้นนะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากได้สองชิ้นนี้แล้วนะครับเราค่อยออกดาบสั้นนะดาบสั้นนี่ออกไวไปก็ไม่ดีนะครับ ดับมูหลานนิดนึงครับสไลด์เข้าไปครับโอ้ยสไลด์ไม่ติดครับโดนทุบธรรมดาเนี่ยนะ แต่ดูจากที่เขาซ่าแบบนี้นะครับเขาน่าจะมาเอาคลิปนะเราขึ้นไปดักกันนิดนึงครับเจอมูหลาตรงนี้ครับ <laughs> เสียดายครับมาดักไม่ทัน คือหลังจากที่สกัดแล้วสี่เนี่ยเขาจะได้ความสามารถในการรีเลื่อนมาฆ่าครีมนะครับเพราะงั้นเนี่ยก่อไฟจะช่วยทำให้สกัดเนี่ยกลับเข้าไปไฟได้ใหม่อีกครั้งนึงนะ และนี่ก็ส่งอีโมรัวๆเลยครับโอ้โหแล้วเตอร์มา โอ้โห โอ้โหเรียบร้อย โอ้ไม่ธรรมดาจริงเอาเรื่องจะจัด เดี๋ยวต้องมีความแค้นต้องชำระกันบ้างแล้วจากนี้ มาดูเลนอื่นกันบ้างครับเจอแวนตรงนี้ครับ โอ้เทนไถสวยครับโอ้โหเรียบร้อยครับกีล่าปิดทางแวนไปได้ครับ ตรงนี้ผมเสียป้อมล่างแล้วล่ะดูทรง มูหลานี่การเงินอันหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวแอบมุดเข้าพุ่มนิดนึงนะครับ เจอมูหลาตรงนี้ครับสไลด์เข้าไปครับและทุบมาตรงนี้ครับแล้วตามด้วยแบ็คแฮนด์ต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับ <laughs> มาแก้แค้นได้แล้วครับ ต่อคิวยาวเลยครับตรงนี้ เลนอยู่กลางครับเลนล่างทางสะดวกครับ แอบย่องไปเก็บแพ็คคิวหลังป้อมนิดนึงครับ
Your team has destroyed
ตอนนี้เริ่มทุบแรงแล้วนะครับแล้วก็ก่อไฟเราได้มาแล้วครับ พอได้ก่อไฟเนี่ยมันจะฟาร์มไว้ขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็จะขึ้นไก่อาขึ้นมาก่อนนะครับ พอได้ไก่อาเนี่ยเราก็จะไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับแล้วก็เข้าไฟได้ดีขึ้นนะจากความเร็วเคลื่อนที่ที่สูงขึ้นนะครับและนี่เราทุบนกเนี่ยสามที่แตกเลยนะเอ้ยทุบปูนะครับสามที่แตกเลยนะครับ แล้วเจอเลตเตอร์ตรงนี้ครับขอลองเสียบดูหน่อยครับ อุ้ย โดนลุมครับโอ้โหใจทุก skill เลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห โหแล้วเห็นอติซับหน้าแหกนะครับแล้วเสียบเข้าไปที่ลิงครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
You have defeated
เดี๋ยวเราจะวนกลับขึ้นไปทางเลนบนนะครับเดี๋ยวไปหาคลิปตีเอาเลือดนิดนึงนะ อ้าวเจอแวนตรงนี้ครับแล้วแวน stun ไปแล้วครับไล่เสียบเลยครับโอ้แล้วเทนไถสวยครับทุบเข้าไปครับเรียบร้อยครับ โอ้โหมุหลาดมาต่อครับตรงนี้ โอ้โห damage แวนครับเกือบทำให้เทนร่วงเลยครับ ตอนนี้เขาตายไปทั้งหมดสี่คนนะครับลิงตายไปแล้วนะเราก็ขึ้นไปดันทางเลนบนได้อย่างสบายใจเลยนะครับ
Destroyed a tower.
เสียบคลิปด้วยนะครับจะได้เพิ่ม damage นะครับ ตรงนี้ก็พยายามดูเลนกลางนะว่ามีใครบ้างนะครับก็จะเห็นลิงกับเลเตอร์อยู่ตรงกลางนะครับ ผมก็จะปล่อยให้ creep มันตีป้อมไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดักคนกันนิดนึงครับแล้วเจอลิงตรงนี้ครับ แล้วเสียบเข้าไปครับโอ้โหพอเสียบไม่โดนนี่ damage หายไปเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ออกจาก fight ก่อนนะครับ เลเตอร์นี่ตามเกาะติดผมอย่างเดียวเลยนะ แต่เดี๋ยวเอาป้อมกันนิดนึงครับ อยากได้แพ็คคิวนะครับเนี่ยถ้าไม่ติดว่ามูหลาดตามมานะ แล้วตอนนี้ก็ได้ไกอาแล้วนะครับ เจอเลเตอร์ตรงนี้ครับขอลองบวกดูหน่อยครับสองต่อหนึ่งครับ อิลูเมียตีลงมาครับไล่ต่อยเข้าไปครับขานิดนึงครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหยังออกไฟมันได้ครับ แล้วตอนนี้ครับยอนกับคีล่าเข้ามาปิดด้านหลังครับมูหลานี่หลบไปอยู่ทางด้านบนนะ ตรงนี้ว่าจะลองเข้าไปทุบนะครับแต่ว่าเสี่ยงเกินไปนะเลยหนีลงมาข้างล่างแทนนะครับ แล้วมูหลาก็หนีเข้ามาข้างล่างอีกครับตรงนี้ครับแล้วแบ็คแฮนด์เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ แล้วหนีตามเลยมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย เดี๋ยวรอร้านมังกรหนึ่งครับโอ้ร้านไม่ได้ครับ แกจะเอาเลือดคืนครับเดี๋ยวเรามาตีนกก็ได้ครับได้เรื่องไง เดี๋ยวคิวจะมาอีกชุดหนึ่งนะครับ เสียเข้าไปครับโอ้โห damage สองพันเก้าร้อยครับหลังจากที่ได้บอมมังกรมา โอ้เจอเลเตอร์ครับ เลเตอร์นี่ไม่เคยเดินคนเดียวครับ <laughs> เชื่อผมเขาต้องมีคนมาด้วย อ๋อเป็นลิงครับลิงอยู่กับเลเตอร์ครับ แล้วตอนนี้สามคนตรงกลางครับเท่ากับว่าตรงนี้เขามีแค่สองครับและอิลูเมเมียนติครับเดี๋ยวลองบวกดูนะครับ โอ้โห flicker อย่างสวยครับทางเลเตอร์ครับ เกือบได้บวกแล้วตรงนี้ อิลูเมียนี่คอยดูทุก fight เลยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะนี่เขาครอบคลุม map มากเลยนะครับแล้วก็ในเกมนี้ก็เป็นเกม โซโล่ rank สิบห้า ดาวนะครับก็เป็นเกมเป็นรักคอนต้นครับก็ถือว่าเออเจอคนที่มีฝีมือเอาเรื่องเลยนะทั้งสองทีมเลยนะครับ เล่นกันค่อนข้างรัดกุมเลย แล้วนี่ทำไมปล่อยให้คีร่าสู้คนเดียวเนี่ย แหวนนี่ก็จ่อๆอยู่นะครับ ข้างล่างมีทางมุหลาดด้วยนะต้องระวังนะครับ สามคนตรงนี้ครับ
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวเราตีคีปไปก่อนนะครับเอาเลือดคืนนิดนึงนะ โอ้โหทางคีร่าครับไปปิดทางบอลดัมได้ครับ
Dominating. Dark Slayer has been summoned.
พยายามเดินหามุมดักอยู่นะครับเกมนี้น่าจะต้องดักเยอะหน่อยครับเพราะว่าทีมเขาซีซีเยอะเหลือเกินครับฆ่าไม่ได้ง่ายๆต้องหาจังหวะเสียบให้ได้นะครับ แต่ก็ตอนนี้ไอเทมที่เราเฝ้ารอครับได้มาแล้วครับดาบม่วงครับแล้วก็ทำให้สกัดเนี่ยโหตีไวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ทีนี้ปัญหาคือจะได้ต่อยเต็มที่หรือเปล่านะครับไล่ตีไล่ต่อยหรือเปล่านะนี่คือปัญหาของเรานะครับเพราะงั้นเราก็ ต้องหาจังหวะเล่นกันนิดนึงนะ ถ้าบอลล่ามาตรงนี้ต้องถอยก่อนนะครับ จะบุกสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ครับเพราะว่าทีมเขามีเบลดัมครับ เข้าไปทื่อๆเดี๋ยวเจอเบลดัมฝังหมดนะครับแล้วก็กลายว่าเลเตอร์ได้จับเนียนๆเลยนะ ไอ้ฝั่งกบไม่เท่าไหร่ซับทีมเรานี่ออกสามเหลี่ยมนะครับไม่ออกอ่าล้างหรือเปิดแบบเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าบอลลัมฝั่งได้นี่คือตายแน่นอนนะ อันติไม่โดนครับกลายว่าผมเสียอันติฟรีเลยตรงนี้ ตอนนี้เราเสียคิล่าไปแล้วด้วยนะครับ โอ้โหและอลิเตอร์ครับฟิกมาจับทางอิลูเมียครับ
An ally has been defeated.
ไล่ต่อยกันรัวๆครับแล้วก็เรียบร้อยครับแล้วเจอลิงตรงนี้ครับลิงโดดเข้าไปครับโอ้โหแล้วไปทุบทางเทครับเรียบร้อยครับเจอเทนอันติสวนมาครับตัวผ่าครึ่งเลยครับ โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
มันจริง ครับบวกกันยับ เลย เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเป็นเอ่อซอมบี้กอล่าขึ้นมานะครับเพื่อเสริมจากก่อเวทนะครับ ก็ยังบุกขึ้นไปไม่ได้ครับตรงนั้นได้แต่ดันคีปขึ้นไปครับ ผมมูลาดมาครับกับแวร์ตรงนี้ครับ ขอสวนหน่อยละกันครับไล่เสียเข้าไปครับขานิดหนึ่งครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยครับเราเนี่ยเรียบร้อย แวร์นี่เลือดเหลือไว้ทำไมนะแค่นั้นนะ <laughs> ตายตายผมหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห โอเคครับเกิดแล้วครับลุยกันต่อครับในตอนนี้ทั้งสองทีมก็ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ และตอนนี้ก็ได้ซอลิกล่าขึ้นมาแล้วนะครับก็จะทำให้เรา ต่อยได้แรงขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีจอกก่อเวทนะครับแล้วนี่เราต่อยบัฟนี่ปั๊บปั๊บแตกเลยนะครับแรงมากนะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันยาวๆครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะขึ้นเฮียวกะขึ้นมานะครับ
Onslaught.
เพราะว่าตัวเขาค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็ damage ก็ถือว่า ไม่รุนแรงอะไรมากมายนะครับ เราก็จะขึ้นเป็นเทลกะขึ้นมาแทนนะครับ วิ่งเข้าไปต่อทางเลนกลางครับ ไล่เสียวเข้าไปครับ โอ้แล้วมี flicker อีกแล้วครับ อะไรคืออเลเตอร์มี flicker ตลอดเวลาเนี่ยโอ้โหนัวเนียจัด โอ้โหแวน แวนนี่ก็ไล่ตามดีจังเลยเนี่ย ขอเลือดคืนนิดนึงครับ โอ้โหหนีตายมาได้ครับหนีหัวทุกหัวซุนมากตอนนี้ ชิ้นท้ายเนี่ยผมเคยลองเล่นเอ่อฟอสการ์ดนะครับก็ดีนะก็ดีนะในบางเกมนะครับแต่ว่าในเกมนี้เนี่ย อ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช้เฮลการ์ดดีกว่านะครับก็แล้วแต่เกมไปนะซึ่งเกมไหนที่เราจะต้องเล่นสกัดเป็นตัวแท้นะครับแล้วก็ออกแวนการ์ด แล้วก็ออกฟอสการ์ดก็ได้แต่ว่าถ้าหากเกมไหนที่เราเล่นสกัดเป็นตัวล้วงนะครับอันนี้เราก็ใช้เป็นเฮลการ์ดจะดีกว่านะ แล้วทำไมเกมนี้เราต้องเล่นสกัดเป็นตัวล้วงล่ะเพราะว่าถ้าหากใครสังเกตนะครับจะเห็นได้เลยว่า ทางแนวหลังเขาเนี่ย skill ครบทุกรอบเลยนะไม่ค่อยมีใครเข้าไปถึงแนวหลังได้สักเท่าไหร่นะครับเรียกได้ว่าถ้าหากเข้าทีคือได้ kill เลยนะแต่ว่าถ้าหากเป็นเอ่อต่อต่อหรือว่าไล่ๆกันเพื่อให้แบบว่าล่อ skill ออกมาเนี่ยคือจะไม่เห็นช็อตแบบนั้นเลยนะครับ แล้วก็เทไปล่อๆกับมูลาดอยู่นะครับโอ้โหตรงนี้คลิปเห็นผมก่อนครับน่าเสียดายครับอ้าวแล้วมาเฉย เอออยู่ดีก็มาครับ
Defeated an enemy.
<laughs> นี่
Ally has been defeated.
คลิปเขาเห็นผมแล้วนะแล้วเขา warp กลับมาเฉยเลยนะครับ ลาบลอยเลยแบบนี้ แต่ว่าตรงกลางเนี่ยทางคีล่ากับอ่าอิลูเมียครับตายเฉยเลยนะ ตอนนี้เราเหลือกันแค่สามคนครับแล้วเลือดผมไม่เต็มด้วยนะและทางเทครับไปเปิดไฟครับ ใจเย็นๆมีแค่สามคนจะไปเปิดทำไมเรา โอเคครับเอาเลือดคืนมาได้ครับแล้วก็ตรงนี้ประคองไปก่อนครับคนน้อยกว่าครับทำเลือดไม่เต็มครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวมาตัด buff กันไปก่อนนะครับเดี๋ยวตัด buff ฟ้ากัน แต่ได้นะตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ โอ้โหนี่ต่อยคีบปั๊บๆแตกเลยนะ ผมดู damage ที่ออกครับแต่จะได้ดาบ Z ครับ damage ขึ้นมั่วจัดเลยตอนนี้ ขอรับแดงหน่อยแล้วกันครับใครมารู้ตรงนี้ เดี๋ยวทำ wave ไปก่อนนะครับรอเพื่อนๆนะเราเพื่อนมาออนะครับ แล้วก็เซต item ของสกัดในตอนนี้เนี่ยก็เป็นเซตสมมูลของสกัดเซตนี้แล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะเก่งมากนะครับ แล้วก็ item ที่เหลือนะครับก็ปรับเปลี่ยนกันตามสถานการณ์อีกครั้งนะครับแล้วก็ทางเลนบนครับ มีสองคนครับตรงกลางสามครับเล่นได้ครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
โอ้โหและนี่ครับเหมือนไม่มีการล่อ skill เกิดขึ้นเลย เออนี่คือผมเข้าไปปุ๊บผมเจอ skill ตลอดนะ ต้องใช้ความอดทนมากเลยครับในเกมนี้เนี่ยรอจังหวะเดียวเลยนะครับถ้าเราใจร้อนเนี่ยเข้าไปปุ๊บนี่ เผลอๆไม่จ่าย damage อะซีซีเยอะจัด คีล่าเขาครับโอ้โหแล้วดูแวงครับ skill อย่างแรง ไปเลยเทไปคัดหลังป้อมให้หน่อยครับ เอาแล้วเทนดิฟโอ้โหแต่ก็ยังรอด skill ไว้ให้ได้ครับตรงนี้ครับก็เอาป้อมบนไปแล้วกันครับ แล้วก็เทยังรอดออกมาได้เลยครับเยี่ยมครับตรงนี้ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับเจอเบลด้ามตรงนี้ครับ ไล่เสียบเข้าไปครับทุบเมานี่ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โหได้ทุบสักทีครับ เกมนี้เขาเล่น safe กันมากเลยเนี่ย แล้วก็ตรงกลางอเลตเตอร์ครับแหลมไปหรือเปล่าครับโอเคครับได้เป็นศพที่สองครับต่อที่ทางแวงครับทุบกันต่อครับแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นสามศพครับตรงนี้ โอ้แล้วมูหลาดครับไปคัดคีปออกครับ เดี๋ยวขอบวกกับมูหลาดนะครับความแค้นส่วนตัวครับ ดักเงานิดนึงครับโอ้ไม่กลับอีกเอากลับเฉย ไอ้เขาอ่านเกมออกนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ อืม โอเคครับมาเอาทางบูต่อครับ เทไปบวกกับลิงครับ นี่ก็ตึงเกิน <laughs> ลงมาเอาได้ดีกว่าครับไป แต่เทนี่เซตไอเทมสุดท้ายของเขานี่เป็นเซตเดียวกับที่ผมใช้เลยนะ เอฟ ซี หรือเปล่าเนี่ย เอฟ ซี แน่ๆเลย <laughs> เดาเอานะครับเพราะว่าเขาใช้ทั้งเกาะไฟทั้งฟอสเข็บเลยนะ มาเลือดเต็มแล้วครับ buff พร้อมด้วยมา พร้อมบวกครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับไปเอาทาง dark ก็ได้ครับ ตอนนี้เทไปโซนให้แล้วนะครับกีล่าควรจะเปิดไฟแล้วนะ แต่ว่าไม่เห็นลิงนะครับก็ถ้าอิมเนี่ยติเช็คหน่อยก็ดีนะ อ๋อลิงอยู่ข้างล่างครับ โอเคครับลิงมีก่อเกิดครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราตัดไปเลยครับถ้าเราเคลียร์คลิปนี้ได้ปุ๊บเขาจะต้องกลับไปกันบ้านครับ
Been defeated. An enemy has been defeated.
ไอช็อตนี้เนี่ยพลาดตรงที่ไม่ ulti เช็คนะเพราะว่าไอตอนแรกเทนเข้าไปคัดได้แล้วนะครับแล้วก็ถ้าอินเมีย ulti เช็คเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะได้ดาวแล้วนะ ก็เลยดักกันนิดนึงครับตรงนี้ดักกันเหมือนเดิมครับ damage เราพอครับที่จะฆ่าตัววงบาสักตัวครับ เดี๋ยว set item ไว้นะครับก็ตอนนี้เซตเป็นกอกเกิดกับลูกแก้วนะครับแล้วตามด้วยล็อกชิลนะครับแล้วก็ตามด้วยเคียวนะครับ โอ้เจอแวนตรงนี้ครับ โอ้แล้วไล่มาสองครับ โอ้โหมาสามคนตรงนี้ครับเอเลเตอร์ไม่อยู่ใน fight ครับ ขอเลือดคืนนิดนึงครับโอ้แล้วทางยอนครับปิดโบดัมไปได้ครับเยี่ยมนะครับตรงนี้ กลับเข้าไปเติมตรงกลางครับอิลูเมียล่วงลงไปครับโอ้โหแล้วมูล่าครับปิดคิวไปได้ครับแล้วโดนถับเลเตอร์ครับตรงนี้ วิ่งไล่กันต่อครับแล้วเจอแวนตรงนี้ครับแบ็คแฮนด์เข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับปิดคิวไปได้ครับดึงออกมานิดนึงครับ เจอมูล่าตรงนี้ครับ โอ้โหวิ่งหนีออกมาขายกอไฟครับแล้วซื้อก่อเกิดครับเอาเลือดคืนนิดนึงครับ โอ้โหแล้วเทงครับสตันไม่โดนครับแล้วซื้อลูกแก้วครับอ้าวไม่ใช่ลูกแก้วเดี๋ยวโอ้โหมันเป็นฟอยการ์ด อ๋อไปเห็นสีฟ้าเหมือนกันครับเรียบร้อยตรงนี้ โอ้โห ถ้าหากเราซื้อลูกแก้วเราก็จะมีเวลาพอที่จะไปซื้อเออล็อกชิลนะครับแล้วก็ไปซื้อเคียวนะครับโอ้โห เรียบร้อยเลยผม และก็หลังจบไฟตรงนั้นนะครับเราก็ไปเอาทาง Dark Slayer ได้นะครับ แต่ว่าหลังจากได้ Dark นะครับทีมเราก็เสียทางคีร่าไปนะครับ ตอนนี้เล่นกันสี่คนครับ เดี๋ยวตรงกลางไว้ครับเจออะไรอยู่เลนล่างครับอ้าวแล้วมูหลาดอยู่เลนบนครับเดี๋ยวรีบเคลียร์ตรงกลางครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมขายฟอสการ์ดแล้วออกเป็นเชลบลอแทนนะครับซึ่งก็พอไม่กดไฟปุ๊บเนี่ยมันเคลียร์ creep ช้าลงเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวดักกันนิดนึงครับเราจะต้องดักให้ได้สักคนหนึ่งนะครับ โอ้โหแล้วมูหลาดครับวับกับไวเหลือเกินครับแล้วทางเลเตอร์ครับเลือดเหลือน้อยครับยอนฟิโรไซครับแล้วก็เรียบร้อยครับไปทางอเลเตอร์ไปได้ครับ ดักกันนิดนึงครับตรงนี้หรือไม่ก็ออตรงกลางได้เลยนะครับเพราะว่าเลเตอร์ตัวสำคัญตายไปแล้วนะครับ แต่เทนเลือกขึ้นไปข้างบนครับเราเอา buff แดงนิดนึงครับเราวิ่งกลับลงไปครับ ปิดด้านหลังครับแล้วเจอมูหลาตรงนี้ครับไล่ทุบเข้าไปครับแล้วก็ติดผีเสื้อครับแล้วก็เรียบร้อยครับแต่ยังมีก่อเกิดครับ แบ็คแคร์มาตรงนี้ครับมูหลาดกดล็อกชิลครับ ไล่ตามกันต่อครับ flicker ไปครับก็เรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับ
An ally has been defeated.
ขอดันกลางยาวๆครับคีล่าก็ดันเลนล่างมาครับ โอเคครับเคลียร์ตรงกลางได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปยื้อลิงไม่ให้กลับบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องมากันตรงกลางนะเท่ากับว่าเลนล่างเราจะได้ฟรีเลยนะครับ ไม่เจอลิงครับอ้าวแล้วเจอลิงตรงนี้ครับแล้วทางแวนครับไปปิดทางคีล่าได้ครับแต่ว่าทิ้งตรงกลางเอาไว้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับจบเกมครับโอ้ ไอตอนแรกผมก็ว่าทำไมคีล่าโดนคิวนะครับที่ไหนได้ครับเขาทิ้งตรงกลางไว้ครับแล้วก็สุดท้ายครับทางแวนการ์ดครับตีป้อมใหญ่แตกครับเรียบร้อยครับโอ้ เกมนี้นี่คือแบบ หาจังหวะเข้ากันยากมากเลยนะครับแล้วก็เกมนี้เป็นเกมเป็น rank คอสิบห้าดาวไปสิบหกดาวนะครับ ก็เล่นกันตึงเอาเรื่องนะเอาจริงคือมันตึงก็มันไม่มีคนล่อ skill ให้นะครับเราก็เข้าลำบากแล้วก็ทางคีระก็เข้าลำบากนะครับ คือเทนเกมนี้เนี่ยเขาไปพึ่งอิลูเมียเกินไปครับในการเปิด map และเขาไม่ออกล้างหรือว่าไม่ออกเปิด map เลยนะครับสับเทนนะเขาออกสามเหลี่ยมแต่แรกเลยนะครับ คือถ้าหากไม่มีร้านในเกมนี้เนี่ยคือถ้าหากเบาด้ามฝั่งได้นะครับเรียกได้ว่าตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเจอ skill stun โดนนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านหรือเปิดตาก็สำคัญพอกันนะในเกมนี้นะ คือเทนก็เล่นดีแหละเล่นดีแหละแต่ว่าทีมนู้นเขาก็ค่อนข้างที่จะเล่น safe นะครับแล้วก็งก skill นะครับทำให้เราเล่นค่อนข้างยากนะ ก็จากที่ผมสังเกตนะคือลิงก็พยายามที่จะเข้ามาล้วงยอนให้ได้นะครับซึ่งถ้าหากล้วงยอนได้ปุ๊บเนี่ยเออทีมเขาก็จะโถมเข้ามานะครับแต่ว่า ยอน ไม่ค่อยได้ตายฟรีเท่าไหร่นะครับเขาก็ยังสวนปิดคิวไปได้นะครับก็ไอ้นี้ต้องให้เครดิตยอนด้วยนะก็ถือว่าเล่นได้ดีกันทุกคนนะครับ แล้วก็ส่วนเซตไอเทมนะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเน้นที่การใช้กรอบไฟนะครับจะขาดไม่ค่อยได้นะเพราะว่ามันช่วยในการเคลียร์ creep แล้วก็หาเลือดคืนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของดาบสั้นนะครับก็ทำให้สกัดเนี่ยดุมากขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่าผมไล่ทุบยับเลยนะครับถ้าหากมีจังหวะนะในเกมที่มันเล่นยากๆแบบนี้เนี่ยก็สกัดก็ต้องหาจังหวะในการเล่นเยอะหน่อยนะครับก็ลองปรับเปลี่ยนการเล่นกันดูแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!